เพจดังเม้าท์แซบแฉวีรกรรม ริวอาทิตย์ อดีตนักร้องยุค 90 ทำร้ายร่างกายเมียน้อยที่ออกรถให้ ในบาร์แห่งหนึ่ง กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อเพจดัง อีกี้ขยี้ข่าวออกมาแฉวีรกรรม ริวอาทิตย์ อดีตนักร้องและนักแสดงยุค 90 ว่าทำร้ายร่างกายเมียน้อยที่ออกรถให้ในบาร์แห่งหนึ่ง โดยทางด้านเพจอีกี้ขยี้ข่าวระบุว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกี้ขยี้ขยะ 90S เครื่องหมายสี่เหลี่ยมริวอาทิตย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีแหนแนน เป็นข่าวเมียน้อยที่น่าหดหู่และน่าสมเพชที่สุด สรุปไอเฮอาทิตย์ริว 90S ไปตี FC ที่เต้าไต่เป็นเมียน้อยที่บาร์ลับ รูฟบาร์ วันที่พี่เป้ไฮร็อกไปเล่นคอน เหตุผลคือเมาจะกลับไปหาเมียที่ชื่อหญิง แต่เมียน้อยที่ออกรถให้ไม่ให้ไป อลอสภาพ แต่ละคนเนื้อไหนบอกเข้าวัด หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย หลายคนก็สงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และรอทางด้านริวอาทิตย์ ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่าแท้จริงเป็นอย่างไร